สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมนะครับ TT กับเกม Roblox กับ map ที่ชื่อว่า All Star Tower Defense นั่นเอง วันนี้เราก็อยู่กับการรีวิวตัวอีกแล้วนะครับ ซึ่งการรีวิวตัวในครั้งนี้นะครับ ก็ผมขอขอบคุณน้องคนนี้มากเลยนะที่ให้ผมยืม ID นะครับนะ ขอบคุณครับ ก็การรีวิวตัวในครั้งนี้ครับก็คือ Subaru จาก Re:Zero ชื่อในเกมนะครับก็คือ Zero นั่นเองนะ 5 วิโจมตี 1 ครั้ง range 30 แล้วก็พลังโจมตีนะฮะ อันนี้เป็นเลเวล1นะ 1,647 ครับ โอเคเดี๋ยวงั้นเราไปรีวิวกันเลยดีกว่า โอเคมาครับ เราเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่า ตังวางเริ่มต้นนะครับ 500 นะ range ก็จะน่าจะตีเป็นตัวเดียวหรือไม่ก็ตีทั้งวนนะครับ เป็นธาตุมืดนะ ก็ตามในอนิเมะเลยครับ อนิเมะนี่ผมดูไปนิดเดียวเองนะ อ๋อ เป็น AOE ทั้งวงครับ อันนี้ผมดูไปนิดเดียวเองนะ ก็คือมันจะเป็นคนที่ใช้เวทมืดได้นั่นแหละนะ เฮ้ยหนึ่งเดี๋ยวผมขอดูใกล้ๆก่อน ถ้าเป็นชี้นิ้วขึ้นไปแล้วยังไงเอ่ย อ๋อ น่าเป็นท่าชามักนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ โอเคครับ อัพขั้นแรกครับ 822 ครับ เพิ่ม damage มา 1,647 ครับ ยังเป็นตี full ทั้งวงอยู่นะ อัพขั้นต่อไปครับ 1,425 ครับ เพิ่ม damage มา 2,800 ครับ อัพขั้นต่อไปครับ 1,720 เป็นเพิ่ม damage มาเป็น 3,451 นะ เออใช่แล้วผมรู้สึกว่ามันจะไม่มีเสียงอะไรเลยหรือเปล่า อ๋อใช่ครับ ไม่น่ามีเสียงเลย เอาตัวมาเพิ่ม อัพขั้นต่อไปครับ 2,000 ครับ เพิ่ม damage มา 3,942 ครับ damage ปัจจุบันนะครับอยู่ที่ 13,487 range 35 วิตี 1 ทีครับ แล้วก็ตีเป็น AOE ทั้งวงนะ โอเคครับ ถ้าต่อไปครับ อัพ 3,000 เพิ่ม range 10 ครับ เพิ่ม damage มา 4,589 ครับ เปลี่ยนท่าเป็น Nightmare Arm น่าจะเป็นไอเออเป็นตีเป็น circle ครับตอนนี้ น่าเป็น ใช่มือที่มองไม่เห็นจริง ๆ ด้วย แต่มันดูแปลกๆปะวะ คือผมดูไปนิดเดียวเองนะสำหรับ Re:Zero เนี่ย เพราะว่าผมไม่ค่อยชอบตัวพระเอกซูบารุเท่าไหร่ น่าเป็นท่าที่ได้ ซีซั่น2ปะ น่าจะนะ โอเคครับ อัพขั้นต่อไปครับ 3,500 ครับ เพิ่ม damage มา 5,182 ครับ ปัจจุบัน damage อยู่ที่ 23,258 ครับ range 45 วิตี 1 ทีครับ อัพขั้นต่อไปครับ 5,100 ครับ เพิ่ม range 10 เพิ่ม damage มา 5,182 ครับ เฮ้ย อัพเยอะอยู่หน้า อัพเยอะอยู่หน้า อัพขั้นต่อไปครับ 6,712 ครับ เพิ่ม damage มา 5,810 อัพขั้นต่อไปครับ 8,000 แล้วก็เพิ่ม damage มา 5,981 นะ เฮ้ย มันอัพเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อัพขั้นต่อไปครับ เอ้ย ปัจจุบันอยู่ damage อยู่ที่ 42,031 ครับ range 55 วิตี 1 ที ซึ่งเรียกได้ว่าก็เป็นตัวที่ดีทีเดียวนะ อัพขั้นต่อไปครับ เพิ่ม range 20 เพิ่ม damage 6,200ส่งมีตัวหลุดไปข้างหลังเหรอ แล้วก็ใช้ตังค์อัพ 10,000 ครับ เปลี่ยนท่าเป็นรีเมจิกครับ อันนี้ผมน่าจะยังดูไม่ถึงนะ เป็น AOE ค่อนข้างที่จะโอเคนะ มาดูท่าก่อนแป๊บหนึ่ง เป็นท่ายังไงเอ่ย เฮ้ย ท่าใหม่เหรอ น่าจะ spoil นี้ไม่ของผมแหละ เพราะผมยังดูไม่ถึง กะว่าถ้าแบบรีวิวเสร็จแล้วไม่มีอะไรดูจริงๆ ก็น่าจะไปดูแหละ ปัจจุบัน damage อยู่ที่ 46,233 นะครับ range 70 5 วิตี1ทีก็ใช้ได้นะ อัพขั้นต่อไปครับ 10,000 ครับ เพิ่ม range 20 แล้วก็ damage 6,128 ครับ น่าจะอัพขั้นสุดท้ายครับ อัพขั้นต่อไปครับ1หน่วย 10 ร้อยพันหมื่นแสน500,000ครับ เพิ่ม damage มา 100,000 แล้วก็เปลี่ยนท่าเป็น global zero นะครับ เป็น AOE ใช้ได้ แล้วท่าคือตีเหมือนเดิม แล้วก็เพิ่มท่านี้มาเฉยๆเหรอใช่ครับตีเหมือนเดิมแล้วเพิ่มท่านี้มาเฉย ปัจจุบันนะครับ damage อยู่ที่ 152,361 ครับ range 90 ตี 5 วิครับ ลองกดดูมันจะเป็นอะไรอะเฮ้ย เลมเหรอ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย อะไรอะเมื่อกี้มีการอุ้มเลมด้วย เฮ้ย แล้วย้อนเวลาแล้ว slow เฮ้ย
เยอะระยะขอเพิ่มเลือดก่อน
เพิ่มเลือดมา เพิ่มเลือด เพิ่มเลือดตัวมา เพิ่มเลือดตัวมา
ขอสัก
200,000 200,000มาโอ้แต่น่าจะชาร์จนานนะ
500,000
เฮ้ย โคตรเท่
นี่500,000แล้วนะ
แป๊บนึง เดี๋ยวผมลองอีกรอบหนึ่งนะฮะ ใช้ตังอัพหน่วย 10 ร้อยพันหมื่นแสน ใช้ตังอัพประมาณ 500,000 กว่านะ โอเคครับ เดี๋ยวกดอีกรอบหนึ่ง เนี่ยอุ้มเลมเนี่ย คือตอนไหนอะเฮ้ย spoil อนิเมะกูอีกแล้ว แล้วคือมันย้อนเวลากลับไปไว้ทุกคนแล้วแม่ง slow หมดเลย เฮ้ย ลองแอร์ดิ แอร์ดิ บิวลองเรียกแอร์มาดิ
โอเคได้
แอร์มา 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 ขายพวกนี้ทิ้งก่อน เรียกแอร์มาแต่ชาร์จน่าจะนานนะ น่าจะเอาไปยื้อช่วงท้ายๆได้แหละ แอร์มาแล้วโอเค กดดู เฮ้ยท่าแม่งเท่ว่ะ แต่ทำไมต้องซูมเข้าไป มันไม่ซูมหน้า เฮ้ย slow แอร์ด้วย
สโลว์
ย้อนแอร์ด้วย เฮ้ย
ย้อนแอร์ด้วยโคตรโหด
ท่าใหม่โคตร เฮ้ย เกินไป ตี damage ใช้ได้นะ ตี damage ใช้ได้ด้วย แล้วมันก็ไอ้นี่ด้วย มีท่าแบบดีด้วย แต่ชาร์จค่อนข้างนานครับ เฮ้ย แต่แอนิเมชันผมว่าน่าจะผิดนะจริงๆ ไอ้ตรงซูมเข้าไปน่าจะซูมไปที่หน้ามากกว่า ผมว่าน่าทำผิดแหละ นี่ซูมหน้าถูกต้องแบบนี้แหละ slow ซ้ำ ย้อนซ้ำได้ หรือเปล่า หรือเปล่า ย้อนตัวเดิมได้หรือเปล่า เพราะว่ามัน slow อยู่แล้วไง เฮ้ย ท่าใหม่ว่ะ นี่แหละซูบารุ อ๋อ มันไม่ slow ตัวที่ มันไม่ย้อนกลับ slow ตัวที่ไอ้นี่ไปแล้วนะ เฮ้ย แล้วมัน slow แบบ เฮ้ย แล้ว damage ไม่ธรรมดานะทุกคน เฮ้ย เป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งเลยครับ แต่ผม ถ้ามันเข้าตู้เมื่อไหร่ผมต้องไปหาสุ่มเก็บแล้ว เพราะว่าตอนมันเข้าตู้นี่ผมสุ่มเก็บไม่ทันนะ ก็งั้นคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับการรีวิว Subaru จาก Re:Zero ในครั้งนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณน้องคนนี้อีกครั้งหนึ่งนะ ก็ขอบคุณที่ให้ยืม ID มารีวิวตัวนะครับตอนนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมนะครับ แล้วเราจะมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย